ครับคุณหมอสุภชัยนะครับตัดแต่งหน้าท้องแก้ไขกล้ามเนื้อผนังหน้าท้องหย่อนลาย ตอนนี้ก่อนทำก็จะเห็นว่าหน้าท้องจะมีหน้าท้องหย่อนหน้าท้องลายแล้วก็ย้วยนะครับ มีแผลเป็นบริเวณใต้สะดือลงมานี่คือก่อนทำนะครับ จะแก้ไขในส่วนของหน้าท้องหย่อนลาย พวกนี้ออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัดแต่งสะดือให้เล็กสวยแล้วก็ย้ายสะดือให้ใหม่ เย็บรัดผนังหน้าท้อง เย็บรัดกล้ามเนื้อหน้าท้องบริเวณนี้ให้เอวเอสสวยนะครับ อันนี้ก่อนทำนะครับ ดมยาสลบแบบมาตรฐานนอนห้องพิเศษโรงพยาบาลอย่างดีนะครับ
วันนี้ลูกค้ามาตัดไหมนะคะ หลังจากที่ ทำการตัดไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าได้ผนังหน้าท้องที่เรียบเนียนสวย แล้วก็ท้องที่ลายลายทั้งหมดเนี่ยคือหายหมดเลย แล้วก็สะดือเล็กตกแต่งให้สวยงามมากๆ แล้วก็มี ALS นะคะ สวยงามมากๆเลย ประมาณ 1 เดือนแผลจะเข้าที่สวยงามกว่านี้นะคะ จากคลินิกคุณหมอสุประชัยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ